อง
อ๋อ
สองไม่มีผู้ใหญ่หลังบ้านสามไม่มีเงินก็บอกพี่ป๊อปไม่มีเงิน
อืม
บอกไอ้คนที่จะโดนนะไม่มีเงินสี่อะไรนะหลังบ้านเราเราหองระแหงกันนะพี่ทิว
อืม พี่ทิวอยู่
นก
เขาบอก
ข้างนอก
เขาเป็นไส้ติ่งเขาเป็นไส้ติ่งเราเพราะว่าเขารู้ลึกขนาดหลังบ้านเราอะ
นก เฟรม เฟรม
เขาบอกหลังบ้านเราแตกกัน
เฟรมบอกว่าสนใจนั่งซาเล้งกับเฟรมไหม
เฟรมไปรับพี่เลยนะ ไปรับพี่ที่ร้อยเอ็ด
อ๋อเขาบอกหลังบ้านเราแตกกัน
ใช่หลังบ้านก็ไม่ลงรอยกันก็บอกว่าคิดในใจมันเป็นไส้ติ่งกูปะวะรู้ไหมกระทั่งหลังบ้านพวกกูอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อ๋อหาว่าไส้ติ่งแตกอะเหรอ
ไม่ธรรมดา อืม หาว่าแก๊งสับปีกแตกกันจะรั่ว คิดว่า ส่วนเราจะตอบยังไงเนี่ย
ไม่มี
เออเราจะตอบยังไงเราไม่มีทนาย
เราจะต้องรีบมีทนายทำไมก็เรายังไม่โดนฟ้องอ่ะ
อืม
ถูกปะไม่มีใครมาฟ้องไง่
ใช
ค่ะ
ถูกตามนั้นแหละ
เพราะนกก็ถามเพื่อนนกนะว่าเฮ้ยมันถึงขั้นต้องต้องจ้างทนายเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าไม่ไม่ไม่แค่เราไปแจ้งความไว้ก่อนว่าขอแจ้งความดำเนินคดีกับคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้อะไรเงี้ยถ้าเรายิ่งรู้จักบอกชื่อนามสกุลเขามันยิ่งง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนนกบอกนะเพื่อนนกที่เป็นเอ่อสารวัตรบอกอ่ะอืมแล้ววันเมื่อวานนกก็เลยปรึกษาทนายใช่ไหม
อืม
ปรึกษาทนายกิ๊กเก่ากิ๊กเก่าพี่เขาไม่ชอบเขาเป็นทนายอยู่โคราชเขาก็บอกว่า
อือฮึ
ตอนตอนนี้ยังชอบอยู่ไหม
ฟ้องตรงเลย ก็ นกก็ไม่ชอบเขาพี่โอ้นกไม่ชอบเขาเขาบอกเขาบอก
ไม่ถ้ายังชอบอยู่จะได้เปรียบไงเราจะได้แบบ
เขา
ใบหน้าหด
มาแว
ก็ยังคุยเราก็ทักไปเราก็เราเราทักไปเขาก็ยังตอบเรามาอย่างนี้ไงเขาก็ว่าไงจ้าแบบมีอะไรให้รับใช้เหรอครับอะไรเงี้ยบอกโอ๊ยไม่กล้าใช้หรอกค่ะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยคือถ้าเป็นเคสแบบเนี้ยคือเราเก็บรวบรวมหลักฐานใช่ไหมคือเราเราให้ทนายยื่นฟ้องตรงไปเลยพอถ้า
วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ป๊อปพี่ป๊อปอย่าพักจอนานเดี๋ยวหลุด
ยื่นฟ้อง อืม แล้วเราก็เราก็บอกว่าอีแบบพี่เขาบอกว่า
ไม่ได้พักเลย
ยื่นไปเลย ยื่นไปเลยยื่นฟ้องตรงไปเลยจะได้แบบว่าพอเรื่องมันเข้าแบบแบบเหมือนเหมือนศาลรับฟ้องอย่างเงี้ยเราก็แบบเนี่ยยื่นไปเลยแล้วก็เราก็เก็บรวบรวมหลักฐานไว้หมดเลยอะไรเงี้ย ก็บอกว่าแล้วแล้วถ้าถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ย ค่าทนายมันจะประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็บอกว่าก็ประมาณ สามหมื่นนะอะไรเงี้ยโหแพงจังเลย <laughs> ก็บอกว่าแพงจังเลยสักสองสักหมื่นห้าไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยอืม ใช่เราต้องเก็บข้อมูลไงพี่พี่พี่ทิว แต่แบบเออนกก็คิดอยากจะฟ้องอยู่นะ
ถูกต้อง
หลังบ้านเราก็แน่นอยู่นะนี่ข้อมูลอ่ะ
และอีกอย่างเราก็ไม่ต้องพึ่งผู้ยงผู้ใหญ่ละผู้ใหญ่ขอมาเราก็ปัดออกไป
ให้ผู้ใหญ่ให้บ้างดิ ผู้ใหญ่ให้หรือยัง
อืม
ไม่ต้องขอแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละนกก็เลยบอกว่าเฮ้ย นี่ก็แนะนำว่าเอ้ยศาลาน่าจะน่าจะทำเลยนะอะไรเงี้ยเออเป็ดอย่างเงี้ยอืมแนะนำเป็ดเลยนะไปแจ้งความเลยเป็ด แจ้งความว่าอย่าไปลงบันทึกประจำวัน
นี่ไง ส่งคลิปให้กันวันนี้ซาแซงซาแซงสามสิบนาที
เออเป็ดอย่าไปลง
มีคนชี้นำว่าเป็ดเป็ดซาแซงวันนั้นวันนี้เก็บให้เรียบร้อยแล้วอืม
เป็ดอย่าไป เป็ดอย่าไปลงบันทึกประจำวันนะ
ส่งให้เรียบร้อย
เป็ดบอกว่า
ดำเนินคดี
ขอแจ้งความดำเนินคดีเพื่อนพี่บอกว่าต้องเน้นคำว่าดำเนินคดีกับคนชื่อนี้นามสกุลนี้
อ๋
แจ้งความเพื่อดำเนิน
ใน
อ
คดี
แจ้งความเพื่อดำเนินคดีต้องพูดอย่างนี้เลยห้ามบอกว่าขอลงบันทึกประจำวันห้ามอย่างนี้คือถ้าลงบันทึกประจำวันมันจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็บอกว่าขอแจ้ง
ก็ได้
ผู้ใหญ่ไฟเขียวแล้วใช่ไหม
ความดำเนินคดีใช่แล้วก็เราก็เอารวบรวมหลักฐานทุกอย่างนี่แหละที่เราได้ได้จากการที่เขาเอ่อแขวนเราในที่สาธารณะให้คนบุคคลอื่นเข้ามาคอมเมนต์ด่าเราเราฝากเราก็ฟ้องทั้งทั้งคนที่โพสต์และคนที่เม้นเพื่อนพี่บอก แล้วก็ก็บอกไปเลยแล้วก็ตำรวจเขาก็จะ ตำรวจเขาก็จะจะเหมือนว่าเรียกคนนั้นอะ เข้ามารับรับทราบข้อกล่าวหา อืม ก็เรียกเขามารับทราบข้อกล่าวหาอะไรเงี้ยแล้วพอถึงว่าถ้าไก่เกลี่ยกันที่นี่แล้วเป็ดไม่ยอมเงี้ยก็คือ คือก็บอกตำรวจว่าเออเราจะเราจะส่งฟ้องอะไรประมาณนี้เลยอืม ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะถ้าจะฟ้องนะถ้าอย่างกรณีของพี่ทิวอะไรเงี้ย คือแบบไปแจ้งความแบบเพื่อดำเนินคดีในข้อหาอะไรนะนำข้อมูลเท็จเข้าสู่พรบคอมอะไรเงี้ย เราก็บอกไปเลยอืมไม่งั้นมันจะมันจะไม่ไปไหน ถ้ายิ่งเราเรารู้ชื่อนามสกุลเขานะยิ่งดีเลย ง่ายไม่ต้องไปไม่ต้องไปหาอัตลงอัตลักษณ์อะไร
ตรงนี้สบาย สบายเลยดิเรารู้ชื่อนามสกุลใครนี่สบายเลยดิ
อืม ใช่ รู้ชื่อนามสกุลแค่ไป
เนี่ยเนี่ยเรารู้อยู่เรารู้อยู่อืมชื่อเล่นเราก็รู้
นั่นแหละพี่ทิวเรา
สบายเลย
คือ เราสบายเลยเราไม่ต้องทำอะไรแค่เราเราเก็บข้อมูลคือแบบ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเฉยๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยอืม ปล่อยให้เขาแบบคือมันมันมันควรจะต้องแล้วอะพี่ไม่ต้องแบบไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเรา
พี่เบิร์ตบอกว่าผู้ใหญ่ไฟเขียวให้ลุยแล้วทางสะดวก
ใช่ใช่ผู้ใหญ่ไฟเขียวบอกว่าให้ให้ลุยเลย
อืมคุณพี่ตูนก็บอกผู้ใหญ่สั่งลุยเหมือนเสียสั่งลุยใช่ไหม
อืมใช่
เออ อืม
เพราะว่าเรา ที่ที่นกโพสต์เมื่อวานใช่ไหมว่าผู้ใหญ่แบบเออแบบตอนแรกไม่ให้ความช่วยเหลือแล้วทีเนี้ยผู้ใหญ่ก็ทักหลังบ้านมาบอกหลังบ้านจับปีกมาใช่ไหมบอกว่าเออแบบพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะว่าขาดตกบกพร่องอะไรก็คือพร้อมแล้วก็ก็คือลุยได้เลยอะไรเงี้ยทำในสิ่งที่แบบควรจะทำเพื่อความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืนความยุติธรรมให้กับตัวเราเองกลุ่มพวกเราเองอะไรเงี้ยคือคนที่คนที่เขาทำกับเราอ่ะเขาต้องได้รับผลผลกรรมที่ทำ คือเราเราปล่อยให้เขาทำแบบ แบบอย่างนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยคือผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าเออจะไม่จะไม่ให้ให้อยู่เฉยๆคือปล่อยผ่านแล้วก็เงียบหายกันไปอะไรเงี้ยแต่ผู้ใหญ่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วคือมันมันเกินมันมันเลยเถิดละมันบานปลายละคือมันเริ่มแบบหนักมากแล้วอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็เลยว่างั้นก็ให้แก๊งสัตว์ปีกลุยเลยผู้ใหญ่พร้อมที่จะ support เรื่องเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยขาดตกบกพร่องอะไรผู้ใหญ่ก็บอกว่าเอ้ยแบบบอกมาได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็คือถ้าไม่มีทนายอะไรเงี้ยก็คือใช้ทนายเขาได้เลยอะไรเงี้ยอืม เขาพูดมาแบบนี้นะ
โอเคก็อย่างนี้ก็สบายใจได้ว่าเรามีแบบ
ใช่ใช่ก็คือสัตว์ปีกสบายใจได้เลยว่าเอ้ย
อื
เราจะไม่โดนข่มขู่ฝ่ายเดียว
มอืม
คือไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้เขาข่มขู่ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำถูกไหมเราไม่ได้ทำแต่เราเขาอ่ะก็คือพวกเขาเอาพวกเราไปแขวนในที่สาธารณะซึ่งมันก็ผิดอยู่แล้ว แล้วก็ให้คนอื่นบุคคลอื่นเข้ามาด่าพวกเรา
อืม อืม
โดยที่ คนคนนั้นไม่ได้รู้จักพวกเราเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่า
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่แบบว่าเออ
ใช่ใช่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่เนี้ยคือเราเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อได้หรือเออตำแหน่งอะไรเขาเขาได้นะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนิดนึงแต่เราก็ไม่อยากจะแบบเอ่ยไงแต่เขาก็คือเห็นเห็น
เข้าใจเรา
คุณซีเปล่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้น่าจะคุณแซด ก็คือเขาเห็นพวกคือเขาเข้ามาดูพวกเราตลอดแหละขอบคุณพี่เขมชาติครับเขาเข้ามาดูพวกเราตลอดแหละแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยสัตว์ปีกเนี่ยโดนรังแกโดนข่มขู่ โดนข่มขู่โดนรังแกโดนบอกว่าข่มขู่จะฟ้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ให้ทนายเขาเขาเขาคุยกับนกนะเขาก็ให้ทนายเขาบอกว่าประมาณว่าเฮ้ยแบบ เข้าไปดูซิอะไรเงี้ยเข้าไปดูในกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มของของเวลาห้องเนี้ยไลฟ์อย่างห้องพี่ป๊อปหลักๆก็คือหลังๆมาก็คือเป็นห้องพี่ป๊อปไลฟ์ใช่ป่ะห้องศาลาอย่างนี้ก็คือศาลามันก็จะจีบสาวมันก็จะไม่เป็นแบบศาลาเท่าไหร่ก็คือเป็นห้องของพี่ป๊อปอย่างนี้ไงเนาะก็บอกเขาว่าเฮ้ยให้ไปดูที่ห้องพี่ป๊อปแล้วก็ไปดูของห้องฝั่งนู้นอะไรเงี้ยว่ามันเข้าข้อกฎหมายอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่โจนกก็เล่าให้เขาฟังว่าเอ้ยกรณีของพี่ทิวกรณีของพี่ทิวโดนอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเอาไปไปไปแขวน เหมือนเอาไปไปแขวนในที่สาธารณะคือในบ้านฟ้าอะไรเงี้ยในแพลตฟอร์มของเขาเองหรือแบบในเพจเพจนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเข้ามาด่าแล้วก็มีมีมีคนคนรู้จักพี่ทิวทักมาถามว่าใช่ใช่พี่ทิวไหมทำไมเป็นอย่างนั้นหรออะไรเงี้ยคือนกก็บอกว่าเออมันเนี่ยมันก็ถือว่าพี่ทิวก็เป็นคนที่
เสียหาย
มีหน้าที่การงานดีอ่ามีหน้าที่การงานดีรู้จักคนค่อนข้างคือเอาง่ายๆคือมีหน้ามีตาในสังคมนิดนึงเงี้ยคือแบบว่าไปไหนคนก็รู้จักประวัติไม่มีเสีย
เสียหายร้อยล้านเลย ใช่
เอ่อคดีอาชญากรรมไม่มีไม่มีประวัติเสื่อมเสียอะไรเลยแล้วก็อยู่ดีๆคือพี่ทิวก็ไม่ได้เข้าไปพูดพาดพิงอะไรพวกเขาเลยแต่อยู่ดีๆเอาพี่ทิวพูดให้แนวความรู้อะไรเงี้ยนกก็บอกอย่างนี้ใช่ปะแล้วอยู่ดีๆก็
อืม
เหมือนเอาพี่ทิวไปแขวนแล้วให้คนมาด่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอออย่างเงี้ยคือยังไงก็ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม
ก็เหมือนของศาลาไงที่แบบศาลายังก็ศาลาบอก
นั่นแหละแล้ว ใช่อย่างอย่างอย่างเคสของสลาอย่างเคสของสลานี่ก็คืออ่าโทรมาโทรมาเนี่ยโทรมาคุยในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วแล้วโทรมาโทรมาในแนวไหนแล้วใครใครให้ให้เจ้าหน้าที่โทรมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ศาลาจะเอามาทำไมมันปวดหัวถูกปะเออ อืม อืม
นั่นแหละนกก็เล่าให้เขาฟังหมดเขาก็เลยว่าเออเห็นว่าแบบแก๊งสับปีกับโดนรังแก
แค่ศาลาเขาไม่อยากวุ่นวายเขาแค่รำคาญไม่ใช่เขาแบบ
อืม แล้วอย่างเคสของเป็ดของพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยคือหลักๆคือกลุ่มพวกเราอ่ะมันจะโดนคือพี่ป๊อปพี่ป๊อปคือน่าจะโดนในเรื่องของการเปิดห้องไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็เหมือนมอนิเตอร์ห้องเขาอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างของพี่ทิวน่าจะน่าจะเป็นเรื่องที่ที่แขวนอะไรเงี้ยแต่แต่พวกเราหลักๆของนกพี่กริ้งพี่อะไรเงี้ยคือมันเป็นจิ๊บจิ๊บไงเรายังไม่ได้ถึงข้ออะไรอยู่อย่างเงี้ยมันก็คือหลักๆก็คือมีเบิร์ดมีพี่ทิวมีพี่ป๊อปแล้วก็ เป็ดศาลาห้าคนใช่ไหมที่แบบน่าจะโดนเข้าข้อกฎหมายที่สุดอะไรเงี้ยเออเขาก็บอกว่าเออแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้ามามาดูมาดูให้หรือไม่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เขาเหมือนในแพลตฟอร์มฟ้าอย่างเงี้ยคือเราเข้าเราเข้าไปแล้วก็แคปแคปแคปข้อมูลมาแคปข้อมูลมาแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ส่งให้เขาดูว่ามันเข้าข้อกฎหมายไหมมันเข้าสามารถที่จะ
อืม
ฟ้องเขาได้ไหมอะไรเงี้ยอืม อันนี้คือคือคือทนายของผู้ใหญ่เขาเขาบอกผู้ใหญ่บ่ายอีกทีนึงนะ
อืมก็ฝากขอบคุณเขาก็ต้องฝากขอบคุณผู้ใหญ่ด้วย
อันนี้ ใช่ก็คือเขาเขาก็เขาก็บอกว่าเขาเขาทำไปอ่ะเขาก็ไม่ได้หวังแบบเอ้ยเราต้องต้องไปตอบแทนอะไรพวกเขาหรอกนะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสัตว์ปีกอ่ะไม่ได้เป็นคนที่บอกว่าเฮ้ยมีมีเงินมีทองเยอะแยะมากมายแต่เขาคือเหมือนเขาเข้ามาดูพวกเราแรกๆเขาก็บอกเอ้ยเหมือนถูกใจแบบเวลาเหมือนพวกเราคุยกันแล้วบางที อ่าสนุกสนานอะไรเงี้ยไม่ได้มีเรื่องดราม่าตลอดอะไรเงี้ยเหมือนมีคุยกันแบบแบบเฮฮาหัวเราะอะไรเงี้ยแล้วแบบ
แล้วน่ารัก
ใช่ใช่ใช่เขาก็เลยเออเขาเขาก็เข้ามาดูบ่อยๆใช่ไหมล่ะค่ะเขาก็ทักหลังบ้านมาบอกว่าเอ้ยแบบ มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะไม่ต้องเกรงใจอะไรเงี้ยอืมตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ช่วยเพราะว่าเขาก็ไม่อยากเอาตำแหน่งของเขามามาไอ้นี่ใช่ไหมล่ะเขาเราก็เออเราก็ขอร้องเขาว่าเออช่วยช่วยหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเราแบบพวกเราก็ไม่มีเงิน นี้ไม่มีเงินแล้วเราไม่มีเงินจ้างทนายแล้วก็ไม่มีทนายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเรื่องทนายอ่ะไม่ต้องห่วงเขาก็พูดอย่างนี้ก็คือให้ให้คนที่เขาโดนอ่ะเก็บข้อมูลหลักฐานไว้เลยอย่างกรณีของเป็ดพี่ทิวจาราอย่างเงี้ยเบิร์ดอย่างเงี้ย คือเก็บเก็บเก็บไว้เลยไม่ต้องเราไม่ต้องแจ้งความก็ได้เราฟ้องตรงเลยอะไรเงี้ยอืม ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยว่าเออแบบก็ฝากบอกเพื่อนๆว่าในกลุ่มทุกคนในกลุ่มว่าแบบไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องแบบกังวลเรื่องนี้ปล่อยผ่านไปเลยอะไรเงี้ยอืมก็ไลฟ์กันปกติสนุกสนานไปอะไรเงี้ยเขาก็พูดอย่างนี้เออ
อืม อืม ทุกคนจะได้สบายใจด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ทุกคนก็จะได้สบายใจเขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าผมอะทำไม่ได้หวังอะไรหรอกแต่แค่แบบเออแบบ แบบรู้สึกแบบสงสารหรือเห็นใจอะไรเงี้ยที่แบบอุ้ยกลุ่มพวกคุณจะต้องมาโดนอะไรอย่างนี้ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมามาโดนอะมาโดนด่าโดนอะไรอย่างเงี้ยอืม เขาก็พูดมาแบบนี้แหละ
ก็ดีจะเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่แบบจะจะจะอะไรก็จะบี้เราฝ่ายเดียวถูกปะเออ
อืม อืมเขาก็บอกว่าแบบ
ในเมื่อ ในเมื่อ
คือตอนแรกเขาก็คิดว่าเอ้ยมัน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 คงไม่เป็นอะไรหรอกแบบคือการทะเลาะวิวาทกันเหมือนกัน
เราเราก็มีหลักฐานแหละถูกไหม
สาดโคลนใส่กันไปใส่กันมาอย่างเงี้ยมันก็เอ้ยแบบเอาหูไปนาตาไปอะไรมันจบจบไปเหมือนเขาด่ามาเราด่ากลับเราก็ด่ามาเราด่ากลับอะไรเงี้ยหรือเขาแขวนเรามาแล้วก็มามามาโต้ตอบในในในไลฟ์กันเองอะไรเงี้ยมันก็เขาก็คิดว่าเอ้ย
ถูก
เนี่ย เออไม่คงไม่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 อะไรบานปลายกันแต่พอพอนานๆเข้ามันบานปลายไงมันมีศาลาไม่พอเบิร์ดอ่ะมันมันหนักคือตรงพี่พี่พี่ทิวไงมันเริ่มหนักตรงที่พี่ทิวไงเคสของพี่ทิวคือมันหนักไงพี่ทิวแบบนกก็ไปบอกเขาว่าเออพี่ทิวก็ก็เสียชื่อเสียงแบบก็อย่างที่บอกคือมันเสียชื่อเสียงอ่ะมันเสียหายสมมติว่าพี่ทิวทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เยอะ อืม
มันก็เสียหายนึกออกปะ
ก็เนี่ยจะสมัครสสเลยลงไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ใครจะมีความเชื่อถือในตัวพี่ทิวล่ะหรือจะไปเปิด
อืม คนเขาพลธนาไปอย่างนี้
ใครจะรับผิดชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าพี่ทิวก็มีหน้าที่การงานอ่ะเนาะ
เฟรนไชส์ ผู้ประกอบการยัง ผู้ประกอบการยังแบบโดนแขวนโดนอะไรโอ้ยฉันไม่เชื่อใจอะไรอย่างเงี้ยมันคือมีผลกระทบไงเออ
ทุกคนก็มีหน้าที่ทางการงานทางสังคมทุกคนแหละถูกปะ
ใช่แล้วก็เขาก็บอกว่าเอ้ยแบบเอ้ยผมเท่าที่ผมไปฟังกลุ่มนั้นเขาพูดเอ้ยเขาก็ดูแบบ อะไรก็เอะอะก็จะฟ้องเราฟ้องเราอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเขาแบบเริ่มไม่ไหวละ เขาก็เลยบอกว่าลุยเขาบอกสั่งมาว่าลุยลุยได้เลย
อืมโอเค
เขาก็บอกงี้อืม
ต้องฝากนกฝากทุกคนก็ต้องฝากไปขอบคุณผู้ใหญ่เหมือนกันนะเนาะใช่ไหมพี่ทิว
ใช่ครับผมขอบคุณที่ offer ครับภาษาอังกฤษวันนี้ offer คือเสนอตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นธุระอะไรแบบเนี้ยนะครับผม
ที่ offer พวกเรา
ขอบคุณครับผม thank you three time
อืม
ก็ตามนั้นแหละพี่ทิวก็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 ทำตามแบบอะไรที่มันทวงความยุติธรรมให้ได้เราก็ทำไป
ก็สบายใจได้พี่ป๊อปไม่ต้อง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 นอยว่า
อืม
ใช่แล้ว
ใคร ห้องแล้วแบบพี่ป๊อปจะต้องรับผิดชอบหรืออะไรอย่างนี้โอเคไหมพี่ป๊อป พี่ป๊อป อยู่ไหมคะ น่าจะพักพี่ป๊อปค่ะ
อยู่ครับอยู่ครับเป็นไง
โอเคพี่พี่ป๊อปก็สบายใจเนาะเรามีผู้ใหญ่นะพี่ป๊อป
โอเคโอเคครับโอเค โอเค
ก็ตามนั้นแหละพี่ๆทุกคนเป็ดก็สบายใจได้ไม่ต้องซีเรียส